สวัสดีค่ะ yuki เด็กยูค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะกับยูกิแกะกล่องเลยจ้า คือพูดตรงๆนะ ยังไม่ได้มีชื่อคลิปเป็นกิจจลักษณะว่าจะใช้ชื่อคลิปว่าอะไรเวลาเอาของเล่นมาแกะเนี่ย เอาเป็นว่าใครมีไอเดียดีๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยูกิด้วยนะ ใครเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครที่คอมเมนต์ชื่อคลิปดีๆได้ แล้วยูกิเลือกมาใช้ เดี๋ยวติดต่อส่งของรางวัลไปให้ จะหาของรางวัลไปให้นะจ๊ะ อ่ะ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแน่นอนค่ะว่ายูกิก็มีของเล่นมาแกะให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ค่ะเป็นของเล่นจากฝั่งของเอเชียกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ character สุดฮิตมากๆเลยจากการ์ตูนเรื่อง onepiece อย่าง chopper จ้า
の匂いがする。軍がこの島に集まっているって噂は聞くけど、ガードポイント chopper 戦車全力発射。
chopper นะคะเป็นหนึ่งตัวละครที่ฮิตมากๆเลยจากเรื่อง onepiece นั่นเองค่ะ เป็น หนึ่งในสมาชิกโจรสลัดกลุ่มหมวกฟางหรือว่า mugiwara นะคะ เป็นสมาชิกคนที่ ห้า ของกลุ่มนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็คือพวกของลูฟี่เนี่ยไปที่เกาะที่ chopper อยู่ ซึ่ง chopper เองเนี่ยเป็นกวางเรนเดียร์นี่แหละ แต่เป็นกวางเรนเดียร์จมูกสีฟ้า ก็เลยโดนรังเกียจนะคะจากกวางเรนเดียร์ด้วยกัน ผสมกับ chopper เนี่ยดันไปกินผลที่ชื่อว่าผลฮิโตะฮิโตะที่ภาษาญี่ปุ่นแปลว่ามนุษย์นั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือกินเข้าไปก็เลยกลายเป็นกวางเรนเดียร์ที่สามารถพูดคุยกับมนุษย์ได้ แล้วก็สามารถ shape shift ก็คือเปลี่ยนร่างได้นั่นเอง ก็หลังจากเขาโดนเนี่ยแบบว่าโอ้โหเนรเทศออกจากฝูงนะเขาก็แบบโอ้ยเสียใจไปพักหนึ่งเลยอะอยากจะเข้ากับมนุษย์ก็โดนมนุษย์รังเกียจอีกค่ะ แต่ว่าก็โชคดีมากๆนะคะ ก็มีโอกาสค่ะได้ไปเจอกับด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะคะ อุปการะเลี้ยงไว้ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะเป็นหมอ แล้วก็ไปร่ำเรียนวิชาหมอกับด็อกทีนูนั่นเองค่ะ จนในที่สุดก็มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า chopper เนี่ยโอ้โหเป็น character ที่แบบว่าหลายๆคนนิยมมากๆที่ยูกิบอกเลยว่าถ้าช็อปถามว่าทำไม chopper ถึงดังยูว่าเป็นเพราะว่าเป็นสายแบ๊วความแบ๊วของเขาความน่ารักของเขาเนี่ย มันขายได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอ่ะ คือ character บางตัวอย่างเช่นลูฟี่อย่างเงี้ยบางทีขายได้ผู้หญิงเฉพาะบางกลุ่มด้วยอ่าผู้ชายเฉพาะบางกลุ่มด้วย แต่ chopper คือขายได้หมดทุกคนจริงๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่มีการแตกลายนะคะ ของ model และ figure ออกมาเยอะมากเกือบจะที่สุดเลยแหละของ onepiece แล้วก็ได้รับความนิยม ถ้าพูดถึงโพลเนี่ยบางโพลชนะลูฟี่ด้วยซ้ำนะ ทีนี้ค่ะซีรีส์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบโพลเลย ชื่อมันอ่านยากมากๆ ขออนุญาตเลยนะคะ chopper เมซาเซไคโซคุ figure อิไดนารุเซนโจเฮนนั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายๆคือ aiming to pirate ค่ะ เป็นเจตจำนงของเดี๋ยวนะถ้าแปลตรงๆก็คล้ายๆคำว่าเจตจำนงของโจรสลัดนั่นเอง ซึ่ง figure ตัวนี้จริงๆจะมีทั้งหมด สี่ ตัว ยูกิมีครบเลย <laughs> แต่ว่าตัวที่ สี่ ก็คือบาร์กี้เนี่ย ไม่มีกล่องนะจ๊ะ น่าเสียดายมากๆ เราก็คืออยากจะมาแกะกล่องให้ดูก็เลยไม่ได้เอาบาร์กี้มานะคะ ทีนี้ค่ะมาดูในเรื่องของกล่องค่ะ ก็คือจะเป็น chopper cosplay เป็นตัวละครอื่นๆนะคะ ภายในเรื่องของ onepiece วันนี้ก็จะมี chopper shanks นั่นเองค่ะ chopper โกดี roger ค่ะ แล้วก็ chopper white beard หรือว่าหนวดขาวที่เราเรียกกันประจำนั่นเอง แล้วก็จะมี chopper บาร์กี้อย่างที่บอกกันไปนะจ๊ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเป็นรุ่นแรกของโจรสลัดที่เกิดตำนานเรื่อง onepiece มาเลย ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราดูรอบๆกล่องนะคะ กล่องก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว character chopper นะคะ อันนี้ก็คือ cosplay เป็น white beard หนวดขาวจ้ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์หนวดขาว สัญลักษณ์โจรสลัดของกลุ่มนั่นเอง รวมไปถึงด้านล่างค่ะ ก็จะเป็น character ทั้ง สี่ ตัวของซีรีส์นี้นะจ๊ะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีครบแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้เอาบาร์กี้มาให้ดูนะจ๊ะ ทีนี้ค่ะ ได้เวลาแกะกันแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ฉากนี้นะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรให้ผู้ปกครอง <laughs> ไม่ใช่ กรุณาอย่าเล่นกับของมีคมนะคะ ระวังของมีคมนิดนึง เวลาแกะทุกคนแหละ จะรู้กันว่าถ้าเกิดเราแกะของสะสมเราจะไม่แกะด้านบน เราจะกรีดด้านล่าง ด้านล่างของเพื่อความไม่สวยงาม เฮ้ย เพื่อปกปิดความไม่สวยงาม กรีดด้านล่างกล่องตรงนี้นะ ก็แกะออกมา ไม่ค่อยแกะเลยดูดิ ตรงนี้ยังไม่ได้ยับเลยอ่ะ อ๋อ มีด้านข้างด้วยค่ะ คืออันนี้ยูกิต้องบอกก่อนว่ายูกิไม่ได้ซื้อมาจากร้านขาย model ทั่วไปนะคะ ยูกิไปหามาจากร้านขาย model ที่พี่เขาเนี่ยก็คือมีการหามาจากญี่ปุ่นอีกทีนึง แล้วเขาก็มาขายไม่ได้มาเป็นรุ่นๆ แต่ว่าคือเขาหาตัวไหนมาได้เขาก็จะเอาตัวนั้นมาขายอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย อย่างตัวนี้เองอ้อลืมบอกข้อมูลไปตัวนี้เองนะคะ ออกมาตั้งแต่เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะไปตามหาซื้อเนี่ยอาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะสำหรับ Chopper Cosplay แต่ถ้าเกิดใครไป search คำว่า Chopper Cosplay Figure นะคะ จะไปเจอ Chopper Cosplay ที่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นของเหมือนของแถมของสะสมจากเซเว่นของฮ่องกง อันนั้นก็จะเป็นคนละรุ่นกับรุ่นนี้นะคะ บอกไว้ก่อน โอเค แกะออกมาแล้วแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัว chopper ค่ะออกมา รวมไปถึงฐานนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย cosplay เป็นหนวดขาวก็จะมีเงามาด้วย ฐานรุ่นนี้จะเป็นสีชมพูใสนะคะ ที่จะมีตัวล็อกมาให้ ก็ แบบนี้ประกอบง่ายมากตัวล็อกเนี่ย แค่เอาตัว model ของเราอะมาเสียบข้างบนไอ้นี่ก็ติดจังเลยแป๊บนึงนะเอาตัว model ของเรามาเสียบข้างบนตรงฐานตรงตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาท่ออันเนี้ยที่เป็นข้อเสียบลงไปตรงนี้แล้วด้านหลังของตัว model ค่ะก็จะมีล็อกที่เราเอาไว้ให้เสียบให้มันยืนอีกทีนึงคราวนี้มาแกะตัว model กันค่ะ ขอโทษขอโทษอาจจะดูโอเวอร์ไปนิดนึงแต่คือเราตั้งแต่ซื้อมาคือเรายังไม่ได้แกะมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วมัน มันสวยมากแล้วมันน้ำหนักกำลังดีด้วยคือไม่ใช่พลาสติกแบบแบบกระหล่องกระหล่องกงกระหล่องกองที่แบบว่าถือแล้วแบบหักอะไรอย่างเงี้ย จุดขยับสามารถขยับได้นะคะหัวหัวเนี่ยถอดได้แบบนี้ แขนขยับได้ไหมแขนขยับได้นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวดูว่า เสื้อคลุมถอดได้ไหม น่าจะถอดได้นะคะแต่ยูกิขอไม่ถอดแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัย ก็จัดวางท่าได้นิดหน่อยไม่เยอะมากนะคะ ก็ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบ chopper น่าจะชอบกันเดี๋ยวคราวนี้เรามาเสียบในฐานกันก่อนดีกว่า เสียบเลยจ้ะ ปึ๊บ กดเข้าไปนิดนึงเรียบร้อยแล้วและแน่นอนเป็นหนวดขาวต้องมีเงามีเงา อ่า ตัวเงานี้นะคะจะมีแง่งออกมาเล็กๆนะคะที่จะเอาไว้ให้เรานะคะต่อติดกับตรงมือตรงนี้ก็จะมีร่องอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ chopper white beard หนวดขาวนั่นเองจ้า เมื่อหนวดขาวมีค่ะหนวดขาวมาหนวดดำก็ต้องมีเย้ยไม่ใช่หนวดดำค่ะแต่เป็นโกดี roger นั่นเองราชาโจรสลัด คนที่เป็นคนที่ทำให้ลูฟี่รู้สึกว่า ข้าจะต้องเป็นโจรสลัดไม่ใช่ละ ไม่ใช่คือลูฟี่อยากเป็นโจรสลัดอยู่แล้ว อันนี้ก็ถอดหัวได้เหมือนกันนะจ๊ะ คือ figure อ่ะมันก็คือ fig ก็คือไม่ไม่ได้สามารถขยับอะไรได้มากอยู่แล้วนะคะ โอเคโหแน่นอยู่นะเนี่ย เนี่ยตัวที่สองค่ะ เชื่อว่าเป็นสามีแห่งชาติอีก character หนึ่งที่หลายๆคนกรี๊ดกราดกันถ้าเกิดชอบผู้ชายแบบว่า ได้แฟนแถมพ่อ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ บางคนชอบไงชอบผู้ชายมีอายุใช่ไหม อย่ามาทำเหมือนคุณไม่เคยเอาตัวละครไปจิ้นเป็นแฟนอย่า ใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่รู้เลยโอตาคุชัดๆฉันเองก็โอตาคุ shanks มีดาบมาให้ด้วยนะคะ อุ้ยรายละเอียดดีมากอะคืออย่างที่ทุกคนรู้คือ shanks จะใส่กางเกงแบบ กางเกงคุณป้าญี่ปุ่นอะกางเกงแบบ รู้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีลายอะมันจะลายคือแบบว่าถ้าเกิดดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นเลยว่ามันเป็นลายแบบ ลายดอกอะ เห็นว่าลายชัดมาก มีหมดเลยเก็บรายละเอียดดีมากนะคะ ทั้งรอยยับย่นเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงรอยแผลเป็นที่หน้าของ shanks ด้วยค่ะ โอเค ตัวดาบเองนะคะก็จะเหมือนง้าวของตัวหนวดขาวเลยก็คือจะมีแง่งนะคะ เอาไว้ให้จับ ตรงมือเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วจ้า น่ารักมากๆเลย shanks ส และนี่ค่ะก็คือตัวละครทั้งสามตัวที่ยูกินำมาแกะกันในวันนี้ค่ะ ยุคแรกของโจรสลัด หนวดขาวโกลดิโ roger และ shanks สามีแห่งชาติ ครั้งหน้านะคะจะมีอะไรมาแกะกันอีกนะจ๊ะติดตามชมกันได้ค่ะ ใครอยากที่จะคอมเมนต์หรือให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เบาๆนะอย่าแรงมาก ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยูกิด้วยนะ รวมไปถึง subscribe ช่องของยูกิด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่การถ่ายทำในวันนี้ด้วย นั่นก็คือโรงแรมนะคะ Hostel Box Packer นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ